หัว
ไปแล้วออกกำลังกาย โอ้นางแบบ
เดี๋ยวหอดบ้านแย่นะ
เบิ่ง บ่สามัคคีกันเลยต่างคนก็ต่างไปเบิ่งทั้งพี่ก็สิไปทั้งพี่ เอา คนจูงนี่แล้ว
ตามทาง
เพชร
เอา
บ่จอยบัดนี้ก็บ่มีมือจอยแล้วเด้อนี่
แนวนั่งสิมันอันนี้
ใช่ไหมพี่ไอ้ ถ้าไม่ผอมวันนี้ก็ไม่มีวันผอมแล้ววิ่งตาม มีตัง
มาหาลูกสาว กลับไป ทุกวัน
เบาหวานขึ้น
พ่อใหญ่ชอบ เราไม่ตาย
ดึงไว้ดึงไว้นะพี่ไอ้
หาตัดโต๊ะอันนี้ว่า มืด หาอยู่พุ่นละมองเคยไปตัดพุ่นละ น้ำตาม นู่นเลย น้อง เอ็นเขาเที่ยงเขาตัด เขาเกี่ยวเก่ามันเลยมันหางน้ำเลย ตัดเขาเที่ยงเกี่ยวน้ำ ลังมา
เดินสักค่ำเลยวันนี้
ขวากันหลุดดินแดง
ไปแล้วพุ่นสองมี พาพี่ไอ้
ทาง ไป เดี๋ยวสาวสีไปเอาเม็ดตายยังก็หนึ่งคำ หลังก็ยังไหม
โอ้โหมันคือยางเร็วแถมมันนี่ <laughs> ตั้ง ไปแล้ว ดึงไว้บ้างก็ได้ ไปไม่ถอยเลยนะ อันนี้ก็ย่างฝ่าวคือกัน ใส่ชุดงามแท้ พ่อใหญ่บุญ <laughs> คนย่างน้ำมีตัง กลับบ้านนี่รับดีขนาดแท้แล้วนี่ ผู้เมียบ่วู้ขึ้นนี่
ไปเพชรไป เพชรไป ไป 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 ไปไปบ่ได้เข้าไปหาเขาดอกไป ไป
<laughs> ย่าน เพชรย่านแห้ง
โอ้ย
จักสิฝ่าไปหยังอันนี้ก็ได้ พาลูกสาวออกกำลังกายยามมื้อแลง
เกินตีนคือดาบยิ่งกับบ่ซอ
<laughs> เมื่อยแล้วแม่ไอเมื่อยแล้ว เมื่อยนะคุณนาย คุณนายพาแลน อุ้มบ่ต้องฟ้าวอุ้ม นี่ คนนี้ก็เมื่อยมา
อันนี้ไปไทยบ่ไงอันนั้นเนาะ
หอนั่นติ หอชมวิวติ มามามา เอา ไป action สวยๆ อหย่างนอกทางผุนคือไห้พ่อนหลายแท้ ฮะ มาไห้พ่อนคักแน่แท้ทางผุน <laughs> หุ่นคือกันกับลูกสาว ช่วงนี้มาไดเอทไดเอทลดหุ่น ไป action สวยๆผุนมองอันนั้น ก็ให้เขาไปเหยียบบ่ล่ะ
อย่าบ่ได้เข้าไปใน
ไปแล้วพี่น้อง แดดสิมืด แสงสิมืดก่อน เลี้ยวเลี้ยว จ้า
แล้วอยู่ใส่เขาก็บอกว่าเจ๋ง
ไปถ่ายรูปก่อน ใส่ชุดสวยจะไปถ่ายรูปนะคะ
เตะเอียง
เตะหยัง
ย่างเตะขาหลัง
บ่ได้เตะหยังเลยล่ะ ก็ค่อยดึงผ้า เพชรนี่หยังบ่ได้กินเขาจังได๋บุ ดมจนเสาสิหาย เดี๋ยวเราจะไป action สวยๆลูกสาว action งามๆเด้อ นี่ มาถ่ายรูปวิวงามๆ
เอากล้องมาถ่าย เอากล้องไป
กล้องพี่ไอ้เด้ กล้องเพิ่นก็มีอยู่
ไอโฟน80เอาเลย 86
อิหยังก็ iPhone 80มีอยู่ติ
โอ้ของใหม่เหรอ
นะ
เอาไอ้นี่ไอ้ใหญ่เข้าไปเดี๋ยวเขาจะว่า เอา มันตั้งนอกๆได้
หญ้าเพิ่น
เอา เฮ้ย
มาเดี๋ยวจับ ดึงชุดใหม่ก่อน พี่ไอ้ไปถ่ายเลย
เอา
แอคชั่นสวยๆ
เดี๋ยวดูชุดดีๆกัน ชุดไม่ตรง
โอ้ย เบิ่งพี่น้องบ่แม่นฝนใหญ่สิมาติ คือมืดตึบแท้
เอา หมดลูก แอคชั่นหมด
แอคชั่นสวยๆ
บน ลูก ลูก บน
นี่ สองมีด้วยนี่น่ารัก พวกเจ้าคือสิเมื่อยเนาะเศร้าแหบๆอยู่
คนถ่ายก็เศร้า
เพชร
นั่งนั่ง นั่ง
อย่าไปตัง เอาตัวนี้ของตัวนี้
นั่ง
เดี๋ยว
นั่ง
ตัง
นั่งบนลูก บนลูก ลูกลูก
แอคชั่นสวยๆสวยๆ
นั่นแน่น้ำ ตักบน ตักเปล่า ตัก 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 ตักบน
<laughs>
ตักบนลูก เป่า
เออ
ได้ไหมได้ไหม เอาได้เป่าไหม
บูย ได้พูด
ตักบนลูก ตักบนลูก ลูกลูกเป่า ตักบน ลูก เอา
เจ้าผ่าหลุด ผ่าขาหลุด
รับปะ จะพูดจาคน
เหมือนโดนอุ้มแกล้งเลย
ได้กี่ภาพกี่ภาพแล้ว เอา
รัวๆแต่เป็นเรื่องของ
เฮ้ย เออลงไปนี่ เรื่องสว่างดีปะ
มืดไหม
ไม่สวยจ้ะ
ไป
พอแล้วเหรอ
นี่ไปทางนี้ หามุม
ไปเลย ถ่ายเอามุมสวยๆ
เต็มหน้าเลย
<laughs> Action สวยๆนะคะ มืดพอดีพี่น้องย่างมา
อ๋อ
บอกเพิ่นจะไปถ่ายพูนน่ะของอันนั้นน่ะ
เออเนี่ยเป็นห้องเขาถ่ายอยู่กัน
อันนี้ปีที่แล้วก็หนาวนะที่ไอ้ร้านสีแดงใช่ไหม
ไปแล้วคุณ ยังดีขนาด เร็วๆเลย
เชือกเลย ถ่ายตัวนี้
ถ่ายเอาเลยให้พี่เป็นถ่ายเอาเลย
วนลูกวน วน วน วน
แจบๆหน่อยลูก
เอา
มาดูไปได้ครับ
เราไปถ่ายกับการเพื่อนไหม ฮะ นี่นะ
อุ้ยรูปนี้สวย
ฮะ
เออ
เต็ม
ช้างตัวนั้น
อันนี้พามา action สวยๆเอามุมสวยๆ ไปทำแก้วนะคะ เลือกเอา ถ่ายไว้หลายอยู่เลือกเอา ชุดวันเกิด <laughs> ช่างภาพเศร้าเหรอพี่น้อง เออน่ารักดี
มันธรรมชาติดีเนาะ
<laughs> อยู่ ท้องไปใส่นั่น ไปลัดแมวเขา ท้องมา กระโปรงย่านข้างหนึ่ง
ลูกหลานขอถ่ายรูปกันเลยเด้อออกไปกันไปข้างนอก
เอา action สวยๆ
บนลูกบน
เออสวยนะพี่ไอเชียวท่วงนี้
ได้อยู่
โอ้ยนักดักนักกุน
นั่งลง นั่งลงเออนั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งบน บนเรือ บน
เออสวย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 
บน ลง ครับครับ ครับครับเออครับครับ ครับครับ
เออ หญ้าก็สวยด้วยนะหญ้าเขียวดี
เอา
วิวสวย เมื่อย คนไทยเมื่อยแล้ว โอ้นี่สวยนี่ก็สวยพูนเอาแล้วซักแล้วท้องไปหยังเบาหวานขึ้นติ
นั่งลง นั่งลง นั่งนั่งลง
เบาหวานขึ้น สั่งความ จัง
ปล่อยอุ้มมันธรรมชาติเลย
อืม
นั่ง
เออโอ้ยน่ารักน่ารัก พุ่นทั้งพุ่นกับเกลือกิ่งอยู่พุ่น แต่ท้องท้องท้อง ท้อง เขาสิประหารชีวิตเจ้าได้นั่นนะ
เอา
เอาอีกแล้ว มวนแห้ง ทำไม
มันธรรมชาติมาก
เออ
น่ารัก
เออน่ารัก
ทุกท่าเลยทำไม
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ